สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันนี้เป็นวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 กันแล้วนะครับผมโอเค ก็ช่วงนี้มี 2 เรื่องด้วยกันนะครับผมที่ผมจะพูดก็คือเรื่องแรกเนี่ยคือต้องระวัง Binance ปลอมด้วยนะครับผมนะแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยคือหุ้นของ Meta โดน rug pull ไว้ <laughs> คือ rug pull โดยวาฬก็คือแบบเหมือนเทขายแบบทิ้งเฮี้ยนเลย 25-30% ภายใน 1 วัน นี่คือแบบมันเป็นการขายหุ้นที่แบบรุนแรงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับผมก็คือหุ้น Meta มันโดนเขาเรียกว่าไงอะความเชื่อมั่นของนักลงทุนไม่มีมันก็เลยแบบตุ้มไปเลยทีเดียวหายนะครับผมก็ดูเสื้อผมนะครับผมอันนี้คือเป็นเสื้อ Facebook Gaming นั่นคือ Meta ดังนั้นแล้วเนี่ยเสื้อเนี้ยมันก็จะเป็นความทรงจำของผมตอนช่องเกมอะเนาะโอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเว็บ Binance นะครับผมเราจะต้องมีBinance ตรงนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็น /es อะไรพวกนี้นะผมให้สังเกตนะผมว่าซ้ายบนเนี่ยจะเขียนคำว่า .com นะผมถ้าเกิดว่าเป็น .co .th นี่ เห็นป่ะถ้าเว็บหน้าตาแบบนี้คือแบบเฮ้ยระดับโลกเลยนะเว้ยคือ Market Volume นะผมมันเยอะมากเลยนะเว้ยแต่ว่ามึงดูสิคือแบบอะไรของมึง <laughs> ถ้าจะปลอมก็ปลอมให้เนียนหน่อยเนี่ยเว็บแม่งไม่สวยเลยอะไรเลยเนี่ยอย่าไปกดสมัครหรือเข้าสู่ระบบเด็ดขาดนะครับผมคือขนาดยังตรงนี้ยังไม่เข้า encryption decryption อะไรเลยนะครับผมเห็นป่ะ ยังพูดถึงมี Litecoin ด้วยนะ ทุเรศไม่อันนี้คือปลอมนะครับผมปลอม Binance จริงเนี่ยจะต้อง .com เท่านั้นนะครับผมโอเคก็มาดูหุ้นของ Meta กันนะครับผมที่ผมพูดถึงเนี่ยก็มี โอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าลงมาแบบโอ้โหจากไอ้นี่นะผมจากเขาเรียกว่าไงอะจากฟลอร์บนนะลงมาฟลอร์ล่างเลยรวดเดียวเลยตกตึกอะเขาเรียกว่าโยนตกตึกไปกันไปเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้มาเรามาดูกันว่ามันลงไปกี่เท่าไหร่นี่ปี๊ดลงไปโอ้โห30% ยังวะ 28% นะผม95จุดคือแบบถ้าเกิดเจอกรณีแบบนี้มันต้องมี circuit break แล้ว เนี่ยถ้าเกิดว่าจริงๆเนี่ยผมมองว่านะตรงนี้คือ circuit break นะ circuit break รอบหนึ่งรอบที่2ตรงนี้นะแล้วก็ปิดตลาดคือแบบ <laughs> ใครเห็นก็ว่าตาย rug pull แน่นอน <laughs> โอเคแล้วเรามาดูสถานการณ์ Bitcoin Cryptocurrency กันดีกว่านะผมว่าเมื่อวานนะผมปิดฉากมาเมื่อ4ชั่วโมงก่อนนะผมจะสังเกตได้ว่านะผมการที่ลงมาข้างล่างเนี่ยผมเกิดจากการชนเส้นสามเหลี่ยมนะครับผมตรงนี้เป็น barrier 3รอบแล้วทีเนี้ยตกลงมา ซึ่งมันไม่ผ่านนะก็คือมันมีการต่อสู้ในระหว่างวันเนี่ยเยอะมากประมาณ 2-3 วันเลยนะครับผมแล้วก็ร่วงลงมาอย่างเทเลยนะผมแล้วก็มีการทำ lower low นิดหน่อยนะครับผมใน time frame 4 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเราดู time frame 1 day เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเพิ่งทำครั้งแรกนะผม higher low นั่นเองนะผมก็คือว่าจะว่าไปเนี่ยตรงนี้คือมันทำเป็นซีรีส์ higher low นะครับผมก็คือยก low นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมในวันนี้อาจจะมีการว่า rebound ขึ้นไปข้างบนนะครับผมถ้าเกิดว่าชนช่วงประมาณ 382 แล้วทะลุผ่านได้นะครับผมก็จะต้องมา test 38 อีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าไงมันเป็น flag นะครับผม ABC อะไรก็ว่าไปแถวนี้นะผมมองว่าตรงเนี้ยถ้าแค่ว่ามันชนแล้วมันไม่ผ่านอ่ะมันก็แค่ลงมาสะสมพลัง ซึ่งการสะสมพลังเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในช่วงประมาณเส้นนี้ถือว่า35เนี่ยมันยังไม่ลงมาไม่ถึงใช่ไหมมันก็ลงมาแค่เท่าไหร่เอง 36 ใช่ไหม36 แล้วเด้งขึ้นกลับไป อันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าไงย่อหลอกเมาก็ได้มั้งสลัดเมาทุบสลัดเมา เมานี่ก็แบบ โดนไฟเผาตาย <laughs> โอเค วันนี้เราก็ต้องจับตามองกันดูต่อไปนะผมว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับผมก็ดูตรงนี้ตรงนี้โอเคมัน low เดียวกันนะครับผมอาจจะแบบนี่มีการทะลุแนวต้านตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมก็ผ่านได้ ถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่ตรงนี้แดงแดงนิดหน่อยนะครับผมแล้วเขียวขึ้นไปตรงนี้ก็ถือว่า มันสะสมพลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Bitcoin ก็วันนี้ถ้าเกิดว่ามันเขียวๆทุกตัวมันก็จะเขียวตามหมดเลยนะครับผมแล้วตัวอื่นมันก็จะพุ่งแบบบ้าคลั่งเลยทีเดียวอ่ะโอเค เรามาดู dominance กันนะผม dominance เนี่ยก็ยังอยู่ในเส้นที่ผมขีดไว้นะผมก็อาจจะไม่ได้ลงมาถึงขนาดนี้ลงมาถึงแค่นี้ใช่ไหม ลงมา อันนี้ก็คือเป็นการ predict อย่างแบบหลวมๆไว้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามันลงมาชนตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็ต้องเด้งต่อ นั่นหมายความว่าคนเนี่ยเข้ามาซื้อใน Bitcoin เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหแล้วดูvolume นั่นสิอ่ะมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะเราก็ไม่ได้นับเปอร์เซ็นต์อะไรมาก แล้วถามว่าถ้าเกิดว่ามันกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันลงมาใช่ไหมมันต้องลงมาถึงประมาณ 40ถึง39 40ถึง39 ลงมาตรงนี้แสดงว่าคนลงเอาคอยแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไป 44%แสดงว่าคนลงบิตคอยนะครับผม ก็ดู total 3 ให้ดีแล้วกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่เมื่อวานเนี่ยมันลงไปข้างล่างแล้วกลับขึ้นมานะครับผมก็แสดงว่าตอนนี้มันก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้นั่นเอง ก็ยังไม่ได้ไปไหนอะไรไกลนะครับผม ส่วน Market Cap รวมเนี่ยมันมีการพุ่งขึ้นของราคานิดหน่อย แล้วก็ลงมาแล้วก็กลับขึ้นมาเท่าเดิม คือแบบ ราคาของเจ้า Bitcoin เนี่ยตอนนี้ในตลาดรวมเนี่ยมันยังนิ่งอยู่นะผมคือตลาดมันซึมซึมคนก็จะเบื่อวาฬก็จะเบื่อจะถามว่าทำอะไรดีตอนนี้ผมมองว่าให้ทับมือไปก่อนนะผมดูสถานการณ์ให้มันชัวร์ๆก่อนเลยดีกว่านะครับผมแต่ไงก็ดีนะผมก็ยังแนะนำอยู่ว่าให้รอมันกลับตัวก่อนดีกว่าให้มันเบรกเส้นตรงนี้ให้ได้แบบ 100% เต็มดีกว่านะครับผมเพราะว่าเวลามันชนปุ๊บใช่ป่ะอันเนี้ยมีลุ้นประมาณสัก 5-6 วันตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามีลุ้นกระแทกเส้นออกมาตรงนี้ได้นะ สำเร็จแล้วนะผมสำหรับ Bitcoin และตลาดด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเอาคอยที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆนะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมตามอยู่ด้วยสำหรับตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับผมถือว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะผมแต่ผมเนี่ยจะพูดถึงแกรเน่นะครับผมที่ปีคุกกี้นะเน้นย้ำเลยนะผมคุกกี้อร่อยมากดังนั้นแล้วเนี่ยไปซื้อกินกับกาแฟด้วยโอ้โหโคตรอร่อย perfect เลยแล้วผมพูดถึงตลอดเนี่ยแสดงว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์จุ๊บๆ <laughs> อ่ะโอเคเรามาดูโซลาร่ากันเลยดีกว่านะครับผมตัวแรกๆเนี่ยผมไม่พูดถึงเพราะว่ามันยังไม่ เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะผมโอเคเมื่อวานเลยนะผมมันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่ามันถูกลากลงมานะผมตรงเส้นเก่าตรงนี้เลยนะผมก็คือ 93.11 ดอลนะครับผมแล้วลากลงมาเสร็จปุ๊บ เด้งกลับขึ้นไปที่ราคาที่ไม่เปลี่ยนแปลง นะขึ้นไปนิดหน่อยโอเคก็ยังถือว่าเป็นการ test นะครับผมนี่ test แนวรับตรงนี้พอดีเป๊ะ ถ้าจะดูกันต่อไปนะผมก็คือนี่มันเป็นการซีรีส์ของ ยก Higher Low นั่นเองนะครับผมนี่เห็นปะก็ยังไม่น่ามีอะไรกังวลนะครับผมก็คือมันลงมาเป็นการ test ฐานเนาะถ้าเกิดว่ามันชนนี่มันก็ต้องมารับนี่1รอบอ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรนะผมเป้าของมันเนี่ยก็อยู่ที่128ดอลเหมือนเดิมนั่นเองสำหรับ Luna นะครับผม Luna ตอนนี้นะครับผมถ้าผมมองตอนนี้เลยคือเนี่ยอันนี้คือมันไม่สามารถผ่านพ้นช่วงประมาณ51ดอลได้ลงมาเสร็จปุ๊บขึ้นมาต่อถ้าเกิดว่ามันชนแล้วล่วงลงไปต่อนะผมก็จะต้องไปอยู่บริเวณสักประมาณ40 37อะไรประมาณนี้ได้เลยนะผมก็มองกันไว้ทุกคนเนี่ยมองว่า37เนี่ยน่าจะลงจบถูกไหมสำหรับ AVAX นะครับผม AVAX เนี่ยก็ตอนนี้หลุดเส้นมานะครับผมใน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันทำเป็น flag ตรงนี้นะครับผม flag ขึ้น1 2 3แต่ว่าทีเนี้ยมันหลุดลงมามันจะต้องกลับมา test ตรงนี้แล้วก็ลงไปต่อนะครับผมถ้าเกิดว่ามองตรงนี้แนวรับของมันเนี่ยอยู่ที่61ดอลนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่ลงจบไม่ขา5อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผมมองว่า ไอเนี้ยขึ้น4อันเนี้ยขึ้น4แล้วลง5 5เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก51ดอลถึง39ดอลนะผมตามลำดับตรงนี้ก็รอดูต่อไปว่า AVAX นี่จะเอายังไงนะครับผมโอเคโรสนะครับผมอันนี้คือตามกันบ่อยมากเลยแล้วถามว่ามันลงมาจุดเดิมหรือยังตอนนี้มันยังไม่ขึ้นแหละแต่ว่าทีเนี้ยมันมีการชนเส้นอย่างที่ผม ระบุไว้นะครับผมก็คือเส้นตรงนี้นะก็มีการเขาเรียกว่ายก low ยก low ยก low แต่ว่ามันเป็นยก low แบบอ่อนๆนะเนาะก็เข้าสู่ Dow Theory นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือมีการทำ higher high นะอาจจะมีการแบบยก high ขึ้นมาชนประมาณ 0.36 ถ้าเกิดชน 0.36 แล้วทะลุออกผ่านได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่perfect นะครับผมอาจจะแบบขึ้นไปช่วงประมาณ 0.45 แล้วตกลงมาก็ได้นะครับผมก็เป็นการ correction นะนั่นเองคือตอนนี้มันคือการ sideway ออกข้างนะโอเค SAND นะครับผมมาดูลูกรักใครๆหลายๆคนนะครับผมตอนนี้คือ มันขึ้นไปเป็นแบบบีบๆถูกไหมแล้วทีเนี้ยผมมองว่านะมันจะต้องลงต่อ ประมาณสัก3ดอล 3.1 ดอลเนี่ยน่าจะมี ให้เห็นอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่า Bitcoin เนี่ยจะทำยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้มันพยายามที่จะเก็บตัวทำฐานอะไรกันว่าไปนะครับผมก็คือพยายามที่จะลงมาไม่เกินช่วงประมาณ 3.5 ดอลนะครับผมแต่ยังไงก็ดีนะครับผม 3.1 ดอลเนี่ย 3.18 ดอลนะครับผมอาจจะลงมาถึงตรงนี้ก็ได้อันนี้คือเป็นฐานแบบ basic เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองกันแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่น่าจะสู้ได้เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าก่อนที่มันลงมาเนี่ยมันก็ร่วงลงมาอย่างรุนแรงเหมือนกันนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมโอเคกาล่านี่ผมตามอยู่นะตามอยู่เพราะว่าผมถือไว้นั่นเองนะครับผมก็คือมีการหลุด low นิดหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันหลุด low มานิดหน่อยเป็นไส้ก็ยังไม่ได้นับ mean y อะไรนะไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับผมก็อันนี้ถ้าเกิดเราว่าเรามองเนี่ยอันนี้จะเป็นอาจจะเป็น A B C ตรงนี้แล้วก็พุ่งขึ้น 1 2 3 4 5 อะไรอย่างงี้นะครับผมนะอันนี้คือเราต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเลือกทางขึ้นหรือทางลงซึ่งถ้าเลือกทางขึ้นเนี่ยมันจะต้อง test ตรงนี้ก่อนนะผมประมาณ 0.195 นะแต่ว่าถ้าเกิดยังไงก็ดีนะผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นไม่ไหว แต่ผมมองว่ามันน่าจะลงต่อนะครับมันก็น่าจะลงประมาณช่วง 0.165 ถึง 0.15 นะครับผมก็เต็มที่ต่ำกว่านี้ก็คือ 0.15 นั่นแหละนะก็ต้องรอเผื่อไว้ด้วยนะครับผมเจ็บจี๊ดแน่นอนถ้าเกิดสำหรับคนเล่น long โอเคต่อไปเป็น DAR นะผมอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันน่าจะกลับตัวแล้วแสดงว่ามันกลับตัวจริงๆนะครับผมโอเคตอนนี้ถามว่ามันชนหรือเปล่ามันชนตรงนี้นะผมนี่ชนตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็น high เก่าใช่ป่ะเป็น high ที่มันเขาเรียกว่าเป็นแนวต้านนะครับผมเป็นแนวต้านสำคัญนะที่มันจะต้องโผล่ออกไปนะครับผมถ้าเกิดว่ามันโผล่ไปตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่ที่อีกที่หนึ่งก็คือช่วงประมาณ 1.29 ถึง 1.3 ผมตีไปให้เป็น 1.3 เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ DAR ก็อาจจะมีการ sideway ตรงนี้ sideway อยู่ที่ช่วงประมาณ 0.8 ดอลนะอีกรอบหนึ่งตรงนี้ลงมาปั๊บปั๊บตรงนี้แล้วค่อยขึ้นต่อแล้วก็อาจจะลงมาทำฐานตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็รอดูกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้DAR เองเนี่ย RSI มันสูงปรี๊ดแล้ว แล้วก็ Stoch RSI เนี่ยก็สูงอีกเช่นกันนะผมก็ยังอยู่ในโซน Overbuy ทั้งคู่เลยเนี่ย มันก็จะมีอาจจะมีแบบถูกเด้งลงกลับมาช่วงประมาณ 0.8 นะครับ โอเค Axie Infinity นะครับผมก็ลงมาเส้นเหมือนเดิมลงมากลับมาเส้นเหมือนเดิม แสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็นการ sideway เฉยๆ sideway แบบเรียบๆนะครับผมอาจจะเป็นแบบ ลงมาค่อยๆถลายลงมานะครับผม เพราะว่าไอ้ตรงนี้มัน higher higher low ก็จริงนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไร น่าดูเท่าไหร่เลยนะครับผม ตอน RSI ลงมาและไอ้นี่ยังไม่เหนือเส้นไอ้สีส้มตรงนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็อาจจะลงมาทำ oversold ก่อนอีกหนึ่งรอบแล้วค่อยขึ้นกลับไปก็ได้แล้วผมก็อาจจะลงมาช่วงประมาณ 45 44 อีกรอบนึง โอเค ต่อไป YGG นะครับผมก็ดูสภาพทรงแล้วนะ ถ้ากรณีเนี้ยมันผ่านเส้นตรงนี้ไปนะครับผมช่วงประมาณ 3.4 ดอลเนี่ยได้เนี่ย ก็ต้องไปเจอช่วงประมาณ 4.1 ดอลคือตอนเนี้ยต้องรอให้มัน sideway ไปก่อนนะครับผม sideway เพื่อที่จะสะสมพลังเพื่อไปทะลุแนวต้านตรงช่วงนี้ให้ได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมวางกรอบสี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมจุดโซนต่อไปที่มันจะต้องต่อสู้นะแต่ผมมองว่านะ YGG ตอนนี้นะผมมันเป็นขาขึ้นเรียบร้อย แต่ว่ามันน่าจะเป็นขาขึ้น ในระยะของมันนะครับผม แต่ว่าเราต้องดู Bitcoin ด้วยนะครับผมว่า Bitcoin เนี่ยมันจะลากลงไปหรือเปล่านะครับผมคือมีหลายกรณีที่ว่า Bitcoin เนี่ยมันลากลงไปเรื่อยเลยนะครับผมทั้งที่ตัวมันเองเนี่ยมันเป็นขาขึ้นแล้วนะก็มีนะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วยเนาะโอเค Cocos นะครับผม Cocos นี่ก็มีการเขาเรียกว่าไงอะ test ฐานอยู่ที่ 1.2 คลานไปตรงนี้ก่อนนะครับผมซึ่งการคลานของมันเนี่ยก็ทำให้ ทรงของมันเนี่ยสวยมากเลยทีเดียวนะครับผมคือทรงเนี้ย มันเป็นทรงเขาเรียกว่า bull flag เลยนะ bull flag ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามองกันง่ายๆเลยเนี่ยอันนี้เป็น bull flag มันจะต้องแบบลบปั๊บปั๊บแล้วขึ้นต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปให้ตลาดมันเฉลยอะเนาะตอนเนี้ยคือการที่predict อะไรพวกนี้นะผมมันจะไม่ค่อยแม่นยำหรอกนะครับผมเราก็มีหลักวิธีดูว่าไอ้เจ้ากราฟตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะ take action อะไรต่อไปนะครับผมโอเคต่อไป FTM นะผมหรือ Fantom นั่นเอง มีการ lower low เรียบร้อยนี่เขาเรียกว่าแตกแตกโอเค ถ้าเกิดว่าเป็นภาพรวมของตลาดตอนนี้นะผมก็ยังลงไม่จบเนาะเออยังลงไม่จบก็อาจจะมี 1.78 อีกหนึ่งรอบเลยก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Fantom เนาะเอออาจจะลงมาช่วงแบบเต็มที่เลยลงสุดเลยนะผมเอาลงให้สุดเลยเนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณ 1.49 ถึง 1.5 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปว่าไอ้เจ้า Fantom เนี่ยผมมองว่านะ มันน่าจะมาหยุดตรงแถวๆ 1.49 เดี๋ยวผม ตีกรอบไว้เลยนะครับผมตีกรอบไว้เป็นแนวสำคัญตรงนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้วเนี่ยไม่เด้งจากตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าจะลงต่อนั่นเองนะผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแนวรับสำคัญอีกหนึ่งแนวนะครับผมโอเคเรามาดู CRO กันดีกว่านะผม CRO นี่ก็คือเราไม่ได้ดูนานแล้วนะครับผมก็แหกเส้นลงมาเรียบร้อยนะผมลงมาที่ 2.86 พอดีนะ 2.86 พอดีก็น่าจะเป็นแนวรับอีกหนึ่งแนวนะผมที่เป็นแนวรับแข็งแกร่งนะครับผมโซนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดโซนนี้นะผมก็ยังถือว่าเป็นซีรีส์ Higher Low อยู่นั่นเองนะผมแต่ว่าในโครงสร้างขาลงตรงนี้นะผมก็ยังเป็น Lower Low อยู่เนาะ ก็ต้องรอให้มันว่ามันผ่านเส้นช่วงประมาณสัก 3.8 ให้ได้ก่อนนะครับผมก็มันต้องกลับขึ้นไปเส้นนี้ก่อนเนาะตามลำดับนะครับผมสำหรับ CRO โอเคมาดู crypto.com นะผม CRO นั่นเองซึ่ง CRO เนี่ยตอนนี้คือมันลงมากรอบสีเหลืองที่ผมตีเส้นไว้มานานมากมากเลยนะครับผมแล้วทีเนี้ยพอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บย้อยลงโอเคถ้าเกิดว่ามันไม่หยุดช่วงประมาณ 0.375 นะครับผมถ้าไม่หยุดตรงนี้นะบริเวณแถวๆนี้นะผม อาจจะลงต่อนะครับผมลงต่อนี่อันนี้คือวินาศสันตโลเลยนะครับผมก็ ลงมาช่วงประมาณ 0.2 แล้วกันเอาเลขกลมๆนะผม 0.2 ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามันลงมาถึงแบบแบะลงมาอย่างนี้โอ้โหพังโอเคเรามาดูอะตอมกันดีกว่านะครับผมอะตอมมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับผมตรงนี้แต่ว่าทีเนี้ยมันยังเป็นแค่เส้นเดียวนะครับผมก็ต้องรอประมาณสักอีก 2-3 เส้นนะเนาะ การที่ว่ามันแหกเส้นลงมาตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะแล้วมีการชนเส้นตรงนี้น่าจะหมายความว่าตรงเนี้ย Mother Candle เรียบร้อยนะครับผมโอเคเรามาดู time frame 4 ชั่วโมงกันดีกว่านะครับผม4 ชั่วโมงเนี่ยก็มีการ sideway ตรงกรอบสั้นๆนะครับผมก็ช่วงประมาณ 0.29 ถึงช่วง 29 ดอลนะครับผมถึงช่วงประมาณ 25 ดอลนะก็น่าจะ sideway ประมาณแถวๆนี้ก่อนนะครับผมเพื่อเหยียบย่ำทำฐานกันต่อไปโอ้ H bar นะผมไม่ได้ดูมานานมากเลยโอเคมีการเด้งจากเส้นตรงนี้นะผมโอเคอันนี้ไม่น่าจะเป๊ะเท่าไหร่นะผมโอเคผมเลื่อนมาดูตรงนี้ มันจะได้ดูแบบตรงกับความจริงนะครับผมมาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะผมเป็นซีรีส์ Higher Low นั่นเองนะผมนี่ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันทำ Higher High Higher High Higher High อันนี้ก็ Higher High เหมือนกันนะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันติดแนวต้านตรงนี้นั่นเองนะผมแนวต้านตรงนี้ เรียบร้อยร่วง ช่วงเนี้ย พอติดไปเสร็จปุ๊บร่วงต่อถ้าเกิดว่าให้ลุ้นตรงนี้นะผมก็มันต้องลงกลับมาช่วงประมาณสัก 0.22 ก่อนนะครับผม 0.22 ลงมาปั๊บขึ้นไปต่ออะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันทะลุตรงเส้นนี้ได้นะผมก็ไปเจอกันช่วงประมาณสัก 0.259 0.26 ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ดูกันต่อไปสำหรับ HBAR เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย IMX กันดีกว่านะครับผม IMX เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมเห็นแล้วนะครับผมก็คือตื่นขึ้นมาปุ๊บโอ้โหทุกคนนี่ทักเข้ามาบอกว่าเฮ้ยผมได้กำไรเฉพาะเพราะตัวพี่เลยนะครับผมสนับสนุนยังไงดี ไม่เป็นไรครับผมสนับสนุนผมเนี่ยกด Membership พอนะครับผมไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายนะผมคือผมไม่บังคับที่จะต้องสมัครด้วยนะผมถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะผมใน Discord เนี่ยก็จะมีห้องพิเศษแล้วก็มีชื่อพิเศษด้วยนะครับผมแค่นั้นอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะผมว่าห้องพิเศษสมาชิกอะไรเงี้ยคุยกันเนี่ยมันก็จะมีห้องผู้เสพติดกาวนะครับผมนะผมก็จะเข้ามาแบบ ทุกคนเนี่ยเข้ามาถามได้ในนี้นั่นเองนะผมแล้วก็มีชื่อผู้เสพติดกาวนะถ้าเกิดว่าใคร on เนี่ยก็จะชื่อก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคตัวนี้นะผมบอกได้เลยว่าเก็บไว้เหอะเพราะว่ามันเป็นตัวต้นน้ำเอาจริงเนี่ยมันมาชน1รอบชน2รอบแล้วทะลุผ่านเลยการทะลุผ่านนะผมสิ่งแรกที่มันจะต้องทำเนี่ยก็คือว่าพุ่งไปปุ๊บถึงตรงไหนถึงแนวต้านเก่าก่อนถึงแนวต้านเก่าอยู่ช่วงประมาณ 3.8 ดอลนะผมโอเคมันพุ่งไปถึง 4.2 ดอลเลยทีเดียวนะครับผมก็คือกรอบนี้โอเคไม่เป็นไรนะผมก็ใกล้เคียงกันขายเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมันจะต้องกลับลงมา test เส้นอีกหนึ่งรอบนะครับผมเส้นตรงนี้นะผมมันถ้าเราอ้างอิงเส้นค่าเฉลี่ยด้วยเนี่ย EMA เนี่ย200มันก็มาชนลงตรงนี้พอดีเป๊ะใช่ป่ะแต่ว่าทีเนี้ยอันเนี้ยคือสัญญาณซื้อนะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงลักษณะกราฟนะผมมันคือสัญญาณซื้อนั่นเองนะผมแบบในปกติถ้าเกิดว่า Bitcoin ไม่ถล่มนะผมมันไม่กลับเข้าเส้นนี้แน่นอนนะผม IMX นะผมแต่ว่าทีเนี้ยการ sideway ของมันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะตลาดเนี่ยตอนนี้มันกำลังจะเป็นแบบตลาดที่แบบไม่ค่อยที่จะมั่นใจนักเท่าไหร่นะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยระวังระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่กำไรไว้ก็ปล่อยไว้กันบ้างนะผมถ้าใครอยากจะซื้อเพิ่มก็ซื้อกันไปนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมสำหรับข้อมูลตรงนี้นะปิดท้ายเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะพูดน้อยๆนะแต่สุดท้ายแล้วผมก็พูดเยอะอยู่ดีนะครับผมโอเคก็ขอให้ทุกคนนั้นได้กำไรนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะผมก็กดไลค์กดแชร์อันนี้ก็สนับสนุนผมได้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากลงเงินที่จะเป็นสนับสนุนผมก็กด Membership ได้นะผม Description มีบอกไว้ทั้งหมดเลยนะผมนะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการโอนค่ากาแฟค่าน้ำอะไรพวกนี้ก็สุดแล้วแต่เลยนะครับผมที่คุณจะสรรหาให้ผมมาเลยก็ได้นะผมก็จะสนับสนุนพวกคุณเหมือนกันนะผมโดยการดูกราฟให้นั่นเองนะคลายข้อสงสัยนู่นนี่นั่นนะครับผมในฐานะที่ว่าผมเนี่ยก็เป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมขอให้ได้กำไรกันทุกคนนะครับผมจุ๊บๆมั่ว